ลูกเกลือ
โทรศัพท์หาย
ไหนอยู่ไหน อะไรลูกตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไรบอกแม่ก่อนตัวอะไร
อะไรนะ
อะไรล่ะ
โอ้ไม่เค็มหรอก
ตัวอะไรตัวอะไรลูกตัวอะไร ตัวอะไร
งู
ตัวอะไร
ตัวอะไรคะ
ตัวอะไร ตัวอะไร
ไหนบอกแม่สิตัวอะไร
ตัว
หืมตัวอะไรคะ
จิ้งจือ
ตัวอะไรลูก
ถัง
ฮะตัวอะไร
ขายโลขีดละสิบบาท
อืม
โลครึ่ง
อืม
ร้อยกว่าบาท
ตัวอะไรลูกไหน
ที่ตลาดประมาณ
วายตัวอะไรอ่ะ หืมตัวอะไรลูก หืม ตัวอะไรคะ บอกแม่สิ
ปลาหมึก
ไม่ใช่หู้อย่างเดียวตัวอะไรลูก หืม หืม อะไรลูก
เผือกเอามาให้ไปเห็นอะไรกินเลยมั้ง พ่อ โทรหาพี่โอ๊คสิ เผือกเอามาให้ไปเห็นทำอะไรกินกันเลย หัวบาง